ครับก็คือดีใจมากๆ
ครับผมจริงๆดีใจตั้งแต่ได้เข้ามาเป็นเรียกว่าได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้แล้วกันครับก็คือดีใจมากๆแล้วก็เหมือนกับ
มีชื่อ
เราก็เห็นทุกความพยายามทุกการ support ทุกแรงกำลังใจจากทุกคนมาตลอดเหมือนกันวันนี้ จนวันที่เราแบบประกาศชื่อไม่ตอบเลยนะ LAZ1 ขึ้นมาจริง ๆ แล้วเราก็ขึ้นไปหยิบถ้วยรางวัลมันเป็นแบบ moment ดีมากๆสำหรับชีวิตของพวกเราห้าคนเลย
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันนี้หลายๆคนได้รู้จัก LAZ1 ขอบคุณทุกคนที่ ทำให้ ในวันนี้ มีหลายคนรู้จัก LAZ1 พวกเราก็ยังเป็น LAZ1
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ ให้ทำให้พวกผมได้มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ได้รางวัลนี้มาก็ ขอบคุณมากๆครับ
ครับก็สำหรับรางวัลนี้นะครับ เป็นรางวัลที่มีค่าแล้วก็มีความหมายแบบมาก ๆ กับพวกเรา LAZ1 มาก ๆ เลยก็1 ปีที่ผ่านมาที่พวกเราตั้งใจทำงานแบบ มากๆแบบแล้วก็มีผลงานที่ทุกคนชื่นชอบ แล้วทุกคนรู้สึกว่าแบบตั้งใจโหวตให้พวกเราจนมาได้รางวัลตรงนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
รู้สึกว่าแบบว่ามันเกินความคาดหมายของเราเยอะไหมเพราะว่าแค่ปีเดียว
ค่อนข้างเกินความคาดหมายครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำเพลงขึ้นมาเหมือนที่บอกไปว่าตั้งแต่แรกเลยว่าเราแค่ได้ร้องเพลงได้ทำผลงานออกมาเรามีคนฟังเราก็คือแฟนคลับเราก็ดีใจมากๆแล้วเนี่ยครับไม่คิดเลยว่าแบบเพลงเรามันจะต้องดังฮิตติดชาร์ตแล้วก็จนได้รางวัลครับต้องยังไงก็ยังจะต้องขอขอบคุณแบบขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณจากใจเลยครับ
ถามความรู้สึกตอนที่แบบว่าเฮ้ยเขาประกาศชื่อเราเนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้างใจฟูกันแค่ไหน
โห
เพราะว่า
นั่งจับมือกันอยู่ทั้งห้าคน
ตอนแรกนี่ถือว่าแบบถือว่าโหดเหมือนกันนะ
อ๋อโหดมาก
แต่ละวงที่เขา
เลย
เพราะว่า แบบ PROXIE น้องก็แบบฮอตมากๆ แล้วก็เก่งกันมากๆคือทุกคนเก่งมากเลยไม่ว่าจะเป็น ATLAS PERSES แล้วก็น้องๆแบบเก่ง
ใช่ครับ
จริงๆก็คือไม่เชื่อหรอกฝีมือเราเนี่ยเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามีไปบนไปมูมาขออะไรสำหรับงานนี้หรือเปล่า
อ๋อก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมูครับส่วนใหญ่ก็ไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนนอน
ครับ
รางวัลนี้คงต้องขอบคุณแม่ๆแล้วก็คง
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เห็นถึงความพยายามของแบบแม่แม่แม่ที่แบบ คือผมสั่นมากเลยตอนนี้คือผมขนลุกมากๆเลยคือจริงๆ
สั่นได้แต่อย่าล่วงนะ
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงจำไว้แน่นเลยเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ จากใจไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆอ่ะแบบทุกคนน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากเลยครับ คือตื่นเต้นอ่ะ
ในส่วนของตัวรางวัลเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะต้องมีแบบไปอยู่แต่ละบ้านแต่ละบ้านก่อนหรือเปล่า
ก็
เดี๋ยวผ่านขาขึ้น
น่าจะเจอ
ใช่ครับ
เหมือน
จริงแบ่งส่วน
ปีละคนไหม เป็นการแบบเป็น
คนไปเรื่อย
ค่อย
ปีปีละคนเลยอะพี่ผมน้องเล็กสุดก็แสดงว่าผมนี่
ท้ายสุด
เพราะมันพี่อาจจะอยู่นานก็ได้
เออ
พี่จะอยู่จนกว่ามันจะหายไปแหละ
เดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าจริงๆผลงานรางวัลชิ้นเนี้ยมันได้มาจากวันมิวสิกด้วย
ครับ ใช่
ก็คือเป็นคนที่แบบคอยทำเพลงแล้วก็ support ความเป็นเรา
อืม
ด้วยครับก็อาจจะเอารางวัลนี้ไปให้เขาชื่นชมด้วย
ใช่ครับ
กัน
เพราะว่ายังไงก็มีชื่อเรา LAZ1
ใช่
แค่วันนี้มันเป็นภาพพวกเราก็จับมันเป็นหนึ่ง moment แล้วกัน
ใช่ เพราะว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไม่ใช่มีแค่พวกเรา LAZ1 แต่จริงยังมีแบบทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็ทีมงานเพลงทุกคนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบทำให้แบบได้รางวัลนี้มาด้วยกัน
โอเคนะคะ
ครับ
ต้นนะ เด็ก